สวัสดีค่ะ มาเจอกับช่อง Double M
Work
วันนี้มาเจอกับช่วง
พากินแหลก
อะไร เมนูในวันนี้ของเราก็คือส้มตำ
วันนี้เราจะมากินแหลกส้มตำกันนะคะ กันสองคนวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างคะคุณไมค์
ใช่ มีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะคือส้มตำ
ใช่ค่ะ
ที่สองคือกากหมู ไก่ทอด หมูปิ้งด้วย
หมูปิ้งไม่เกรียมค่ะจากฝีมือพี่เราเอง
ใช่แล้วก็ ผัดฟัก ฟักผัดไข่หรือผัดฟัก ไข่รู้บ้าง ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะรู้คอมเมนต์
ข้าวเหนียว
yes
แล้วก็แกงลาว
ใช่ค่ะ อย่าลืมนะคะคุณไม้ไข่ต้มนะคะนี่
อ๋อไข่ต้มด้วย
ไข่ต้ม
เรามองไม่เห็นนะ
แสงบังโอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปเริ่มกินกันเลย มีส้มตำนะคะ
อร่อยไหม ทุกอย่างนี้ทำเองหมดเลยนะจ๊ะ
ใช่ ยกเว้นอะไรคะ
ยกเว้นไก่ทอด
ไก่ทอดเย่
เพราะเรา
ซื้อ
ใช่
เดี๋ยวเรามาเล่าความโบ๊ะบ้าของเรากันสองคนดีกว่าคุณไม้
ใช่
กว่าเราจะได้ทำเมนูนี้นะคะ เราจัดกล้องไปประมาณชั่วโมงครึ่ง โดยการเอาทุกอย่างนะคะมาตั้งเรีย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 งกัน แล้วมันก็ถล่ม
อยากให้ดูเบื้องหลังมาก
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ถล่มลงมา
<laughs>
กินนะคะ เราไม่อยากใช้มือเลยค่ะ
อืม
แซ่บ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 นัวนะคะ
อร่อยมากทุกคน
ข้าวเหนียวก็เหนียวจริงค่ะ การันตีความเหนียว
ก็ข้าวเหนียวไหมล่ะ
เหนียวมากมึง
นุ่มด้วย
ใช่ค่ะ นุ่มอะไร
เล่นไม่ทันอ่ะ
เออ ไม่เป็นไรหรอก
เออเล่นมุกไม่ทันอ่ะ
รอบหน้ารอบหน้ารอบหน้าเล่นมุกใหม่
เหมือนหิวอ่ะ ไม่พูดเลย
หิวจริง แคบหมูก็คือโดนส้มตำจนมันเหนียวไปหมด
มันเหี่ยว
เยอะ
หิวจริงๆ เพราะมื้อแรกนะทุกคน
ใช่ค่ะอร่อยมากเลยอ่ะแคบหมูมันเข้าน้ำส้มตำแล้วมันแบบจุยซี่อ่ะ
<laughs> นี่แหละของมึงอ่ะ
ขอใหม่ นี่นะคะ
รอยแทะไปแล้วด้วย
ดูความอะไร
ความอะไร ความก่อนจะได้ถ่ายนะคะหิวไง
ใช่ หิวไม่นิดนิดไม่นิดมั้ง
มาเดี๋ยวกินด้วย
ไม่เลย
ชนกันชนกัน
โอ้โห
ตึง มองไม่เห็นอ่ะ
insert หมูว้ายน้ำหมูด้วยเนี่ย ไม่ขมด้วย
ไม่ขมนะ ไม่ขม
ขมอยู่ อาจจะมี ASMR เสียงพัดลม เสียงอะไรอีกคะคุณไม้
เสียงรถบรรทุก
กินไปกินมาไม่มีคอแล้ว
คอหาย แซ่บไหมคะ
แซ่บคลากมากค่ะคุณพี่ค่ะ
แซ่บคักมาจากไหนคะทุกคน
แซ่บคลากค่ะ นี่
และวันนี้เราจะมาสอนคำว่าจกกับอะไรนะ
จกกับจิ้ม
ไม่
บอกแม่จำ
จกกับจำจำจำ
จำ จำ
จำ
จำมา
จกก็คือการหยิบข้าวเหนียวขึ้นมานะจ๊ะ
จกข้าวเหนียว
จกข้าวเหนียว
แล้วก็
ส่วนจำก็คือ
จำจำ
จำก็ได้ทุกคนก็คืออะไรนี่เขาเรียก
จำข้าวเหนียวก็คือจิ้มนะคะเหมือนคำว่าจิ้มในภาษาสักภาษาหนึ่งแต่ว่าจก
จิ้ม อีสานหรือเหนือ
จกกับจำ เหนือ
เหนือ
พ่อบอกมานะคะถ้าผิดก็ไปหาพ่อ
คนเหนือทุกคน
ไม่ใช่ค่ะเป็นเหนือปลอมเป็นเหนือปลอม
คนไหน เหนือปลอม
เราสามารถ
ข้าวเหนียว
ปั้นข้าวเหนียวสองลูกพร้อมกันได้
เล่นแล้วหนึ่ง แซ่บไหมแซ่บไหม
แซ่บข้างเอาแบ่งกันแบ่งกัน
แซ่บนัว อุ้ยมีการปั้นมีรอยขี้มือ
เอาจิ้มจกจกจิ้ม
รอยขี้มือทุกคนอยู่แต่ว่าเราไม่ได้เสียน้ำใจเพื่อนเราก็กิน
แบบ อร่อย ค่ะ ขี้วัวขี้วัวขึ้นมือ
อ่ะเดี๋ยวเราจะปั้นให้เธอต่อ
เล่นก็ได้ อ่ะ
เราแบ่งปัน
ละเดี๋ยวกินนะ
อุ้ย เค็มใส่เกลือปะเนี่ย
มือ
บ้า
เพื่อน
ไม่ใช่นะ
อันนี้ก็คือไก่แบบว่าเปื่อยหมดแล้วเพื่อน ไม่ต้อง
ไก่อีหยังอ่ะ
ไก่ทอดไม่ต้องเอาไปต้มนะคะเปื่อยแล้ว
นี่ มารีวิวของ
ใช่
ตูดนะชอบกินตูดชอบกินตูดปะ
ชอบตูดเหรอ
เฮ้ยได้ไง
ไม่ได้นะ
ความหมายมันแปลกๆอยู่นะ
ความหมายดีตูดไก่อร่อย
อร่อยทุกคน
แต่ว่าไม่ค่อยชอบเพราะว่าตอนนั้นอันนี้บอกว่าเราประสบการณ์ก่อนมันอาจจะแบบทะลึ่งตึงตังไปนิดนึง
ทำไมอ่ะ
คือเราเคยไปซื้อไก่มาแบบไก่สดเลยใช่ไหม ที่ตลาดแล้วพอ
พอแล้วพอแล้ว
เสร็จทีนี้ก็คือมันทั้งตัวเราก็ไม่ได้เอาอันนั้นออก อะไรเขาเรียก
มันปั้นให้ อ่ะต่อ
ไม่เอาต่อแล้วเดี๋ยวกินไม่ลง
เอา ต่อ
อีตุดไก่อี
เออพอแล้วก็ได้ กินต่อทุกคน
เราไม่ได้แบนตูดไก่นะคะเราแค่
เรากินอยู่เราไม่ได้แบน
เราไม่ได้แบนตูดไก่เราแค่แบบว่า หลอกเรา
อุ้ยในใจเธอมีบางอย่าง
กินไก่ บางอย่าง
กินตีนเหรอ
ไก่
กินตีนหรือเปล่า
บุรีตีนว่ะ ตีนนี่อร่อยที่สุดสำหรับไก่นะคะ
เราจ้ำแล้วนะจ้ำใช่ไหมจ้ำเราจ้ำแล้วเราไม่ใช้ช้อนละ
จำ ลำบอ
ลำขนาด
เย่ถูกต้องลำบอ
แซ่บอีหลี
ลำบอบะมี่เด้อ ลำบออีสาน
ลำก็ปะ
ลำกา
อ๋อลำกะภาษาเหนือ
อ๋อ เหมือนกุมารทองนั่งอยู่
<laughs> น่ารักไหมทุกคน คอมเมนต์มา
น่ารักไหมข้างหลังน่ารักมาก วี อย่าลืมไปปั่นวิวบัตเตอร์ด้วยนะคะตอนนี้100 ล้านแล้ว เย้ ดีใจมากค่ะทุกคนค่ะ คุณมาติ่งใครคะไหนเล่าหน่อย
ไม่เหล่า ก็คือตอนวันลงคลิปนะคะ ก็อาจจะไม่ใช่100 ล้านวิว อาจจะ200 ล้านวิวนะคะ
มาวะมาวะ
คนปั่นนั่งอยู่นี่
มาตั้งแต่เมื่อคืนปั่นประมาณกี่โมง5 ทุ่มตี 3
จริงไหม
นั่งเปิดจนแบบว่าอยู่ในหัวเลยอะ
ช่วงท้องหรือไม่ใช่ช่วงกิน
<laughs> ท้อง
แซ่บนะดอกส้มตำแซ่บแต่ว่าไม่ได้ตักเลย กินไก่กับข้าวเหนียว
<laughs>
กินหน่อยเพื่อน เสิร์ฟเต็มจานแล้วนะเต็มจานแล้ว
เพื่อนของเพื่อนไม่มีเลยนะ
เนี่ยเดี๋ยวแซ่บเดี๋ยวแซ่บ
เขารู้เลยว่าใครอ้วนใครผอม
ไม่ได้อ้วนนะทุกคน เขาเรียกว่าหุ่นน่ารัก
อร่อย มะเขือกรอบมาก
ไหนมะเขือ
มะเขือเปราะ
แซ่บ
อร่อย
อร่อย แกงลาวก็มีนะ
ล้ำ
เราจะมาชิมแกงลาวกันทุกคน
ไข่ค่ะคุณนายไข่ ลืมอีกแล้วลืมแล้ว
ใช้ได้
สีสดเราตัดให้เหลือแค่5 นาทีเท่านั้นนะคะหรือเราจะพูดไปประมาณ9 นาทีแล้ว เราตัดให้เหลือแค่5 นาทีเท่านั้น
จ้ำข้าวเหนียว
แล้วก็จกข้าวเหนียว เป็นปอบ <laughs> อ๋อยุงขบ
ยุงขบ
ตบยุงแบบโบ๊ะ
ภาษาใต้
ยุงครบ
ยุงยุงยุงครบ
<laughs> คนใต้นะคะคนใต้
คนใต้ดิ
<laughs> ใต้จริงมา ตอนนี้เราเบิกขาตั้งกล้องเราไปซื้อเรียบที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ไหนคุณไม้สั่งในไหนอุ้ย
ไม่ใช่สปอนเซอร์
พูดไม่ได้เลย
กรุบกรุบ สปอนเซอร์เข้าได้
ใช่ค่ะขอขาตั้งไมค์ เอ้ยขอขาตั้งไมค์
ขาตั้งกล้อง
ขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องค่ะขอร้องแล้วก็ขอ ไม่ขออะไรนะขอแค่ขาตั้งกล้องอย่างเดียว มันตั้งลำบากมากค่ะกับชีวิต ไข่อร่อยมาก ขโมยขโมยขโมยกุ้ง
ก็เป็นสิ่งที่ทำเองอะไม่อร่อยหรอ
อร่อยไข่บอแม่นไก่ ไข่ นี่ อร่อยอร่อย ฟักอร่อยมาก เออฟักเออผัดไข่ฟักทองอร่อย
เขาเรียกว่าอะไร ฟักผัดไข่หรือไข่ผัดฟัก ช่วยบอกหน่อยนะจ๊ะ
ฟักทอง ฟักทองนะคะคุณพี่
นั่นแหละ
จิ้มจกจิ้ม อ่ะมั่วหมดแล้ว จำ
พูดกลางเหอะ แต่ก็จำ <laughs> อร่อยมาก
ขอลอง
อย่าลืมไปทำกินตามนะจ๊ะทุกคน วันนี้ไปแล้วดีกว่า
บ๊ายบา
เจอกันคลิปหน้านะ
ย
อย่าลืมกด อะไร
กดไลค์แล้วก็กด subscribe
Subscribe
สับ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 
เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ไปทำกินกัน
บ๊ายบาย